Thank you. Hva?

와! 아 으아, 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 으

Diolch yn

ยามโอ้ยเขาสบ้ากี่น่ะอ้ยไปตามเสาโอ้ยน้องมาตามเ้ย

สกชาตหน้าหรือชาตินี้อ่ะหมดเวลาขึ้นหมาครับ